โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ
จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
วันนี้อยู่กับรถอีกรุ่นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะที่ ต้องบอกว่าเหนือคาดเหมือนกันนะ ตอนเปิดตัวทีแรกเนี่ยก็ผมคิดว่าตัวผมเองนะครับ รวมถึงหลายๆคนก็ไม่คาดคิดหรอกว่ารถรุ่นนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีได้รับความนิยมขนาดนี้ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้ก็คือ Mitsubishi Xpander ครับ แล้วก็ Xpander เนี่ยต้องบอกว่าออกมาในช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนออกมาปุ๊บเนี่ยยังจำได้ว่าครั้งแรกของ Xpander ที่เจอกันก็คือเจอกันในงาน Fast Auto Show Thailand ช่วงกลางๆปีอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจดีทีเดียว โดยรถในกลุ่มนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่ม สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง เป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็น Mini เอ็ม พี วี จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า Xpander ก็มีรุ่นย่อย เอาว่าไล่ให้ฟังก่อนในรุ่นย่อยของ Xpander เนี่ย ตัวเริ่มต้นก็จะเป็น Xpander ที่เป็นรุ่นเขาเรียก จี แอล เอส นะครับ เป็น จี แอล เอส เนี่ยก็จะราคาประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถัดขึ้นมาก็เป็นตัว จี ที จี ที ก็ประมาณ แปดแสน กลาง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมขับอยู่เนี่ย ตัวนี้ต้องบอกว่าก็เป็น Xpander Cross นะครับ Xpander Cross ก็ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท นะฮะ จี แอล เอส กับ จี ที เนี่ยเป็นทรงต้องบอกว่าเป็นทรงเดียวกัน ความต่างของ สอง รุ่นนั้นก็คือเรื่องของออปชั่นวัสดุภายในนะครับ แต่ว่าตัว Xpander Cross เนี่ยมีรุ่นเดียวเลย ไม่มีรุ่นย่อยแยกนะครับ อยากได้ Cross ต้องเป็นแบบนี้ ถามว่าต่างยังไง ก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็หลักๆเลยผมว่าเป็นเรื่องของ จุดประสงค์ในเรื่องของการใช้งานที่สมบุกสมบันมากขึ้นมาหน่อย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีระยะห่างจากพื้นถึงตัวรถเนี่ยมากกว่าตัว Xpander ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โดยรวมตัวนี้เนี่ยมีความสูงจากพื้นถนนจนถึงท้องรถเนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรโดยประมาณนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น จุดจุดขายนะครับ สิ่งที่เป็นจุดขายที่ทำให้ คนรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอยากจะสมบุกสมบันหน่อย ก็น่าจะต้องใช้ Xpander Cross ตัวนี้แหละ นะฮะ ผมว่านะน่าจะเหมาะกับคนที่อยู่ในโซนต่างจังหวัด หรือว่าพื้นที่ที่แบบ สมบุกสมบันแบบฝนฟ้าครึ้มๆมาอย่างเงี้ยรู้แล้วต้องลุยน้ำนิดนึงอย่างเงี้ยอันนี้มันช่วยได้เยอะนะ ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นมาสักห้าเซน นะครับ อะไรประมาณนี้บางคนอาจจะบอกว่านิดเดียวห้าเซนติเมตรแต่ต้องบอกห้าเซนติเมตรนี่เยอะอยู่พอสมควรนะก็ได้ระยะของน้ำกระชอกอยู่เหมือนกัน นะครับ มองจากรูปทรงข้างนอกเนี่ย ผมมาชอบตัวสไตล์ของ Xpander ตัว จี ที มากกว่า มันดูโฉบเฉี่ยว แต่ถ้าคนที่ชอบในสไตล์แบบลุยๆหน่อยนะครับ สมบุกสมบันหน่อย ก็ต้องเป็นตัว Xpander Cross ตัวนี้แหละ อันนี้น่าจะตอบโจทย์ค่อนข้างชัดเจน นะครับ รถคันนี้เนี่ยมี จุดเด่นหลักๆนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะอย่างแรกก็คือเรื่องของระบบเกียร์ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แต่ว่าระบบเกียร์เนี่ยจากเดิมที่เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด พอเป็นรุ่นใหม่นี่ก็เป็นระบบเกียร์ที่เป็น ซี วี ที ก็ให้อัตราตอบสนอง ดีขึ้นนะครับ อัตราเร่งต่างๆ ต้องบอกว่ารวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้น กับที่ผมชอบมากๆเลยคือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ จะเห็นว่า ทั้งตัว Xpander และตัว Xpander Cross เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ ไล่มาตั้งแต่ไฟหน้านะฮะ จะเป็นลักษณะไฟหน้าที่ผมเรียกว่าเป็นเหมือนสองชั้นน่ะคือด้านบนเนี่ยเป็นตาเหมือนตาเรียวๆนะครับ เป็นตัว daytime running light นะครับ แล้วไฟหน้าก็จะอยู่ด้านล่าง มีไฟเลี้ยวนะฮะประกบคู่อยู่ไปด้วย อยู่ในโคมเดียวกันนี่แหละ ผมว่าอันเนี้ยมันดูมันดู ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของล้อก็เปลี่ยนล้อเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เรื่องของสีนะฮะ สีตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสีใหม่นะครับ ออกสีเขียวเข้มๆนะ เขาเรียกอะไรเขียวขี้ม้านะจริงๆดูเผินๆเนี่ยอาจจะไม่เขียวนะ แต่ถ้าโดนแดดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเออสีมันค่อนข้างจะเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างจะโดดเด่น นะครับ แล้วก็มากที่สุดมากกว่านั้นก็คือเรื่องของภายในห้องโดยสารเนี่ยหน้าจอตรงกลางที่ปรับเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ เออผมว่าชัดเจนสวยงามดีใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ระบบแอร์จากเดิมที่เป็นปุ่มปรับหมุนอะไรต่างๆ อันนี้เป็นระบบแอร์แบบเอ่อต้องบอกว่าเป็นดิจิตอลนะครับ เออใช้งานได้ดีขึ้น ช่องเก็บของเป็นอีกอย่างที่ Xpander และ Xpander Cross เนี่ยผมว่าทำได้ดี มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกสัมภาระคือเหมาะกับการเป็นรถอเนกประสงค์แบบครอบครัว ที่เวลาเดินทางคือคือถ้าคนมีครอบครัวจะเข้าใจนะ เวลาผมเดินทางไปไหนเนี่ยโอ้ลูกสองคนอย่างเงี้ยเอออันนี้วางของลูก อันนี้วางโทรศัพท์ อันนี้วางกระป๋องกระเป๋านะครับ รวมไปถึงช่องเก็บของในเนี้ยค่อนข้างกว้าง ช่องเก็บของที่เท้าแขนตรงนี้กว้างใหญ่ดีทีเดียว แล้วก็มีด้านใต้ฝาเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวช่องสำหรับเก็บกระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ห่อเนี่ย พับเสียบเข้าไป เปิดขึ้นมาปุ๊บดึงใช้งานได้ง่าย เวลาจะนั่นก็ปิดเก็บลงไปเฉยๆก็ดี ก็ไม่ต้องมานั่งเกะกะอยู่ภายในตัวรถนะครับ วัสดุนะครับ วัสดุเบาะหนังดีไซน์เบาะเนี่ยผมว่าดีขึ้นนะครับ นั่งแล้ว ไม่เมื่อยนั่ง firm ๆแต่ไม่ถึงกับแข็งนะยังมีความนุ่มนวลอยู่บ้างแต่ก็ได้ความ firm ของตัวการดีไซน์เบาะกับวัสดุที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอมาตรวัดชัดเจน คมนะ รายละเอียดต่างๆมีมาให้ครบเลย นะครับกดคันเร่งปื๊ด เนี่ยเห็นไหม การเก็บเสียงในห้องโดยสารดีใช้ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็ เบาะนะครับเบาะนั่งแถวสองเนี่ยปรับเลื่อนได้ นะ บางคนบอกเฮ้ยมันมันดียังไงอ่ะก็คือถ้าเกิดมีคนนั่งแถวสามใช่ไหมคุณก็เลื่อนเบาะแถวสองให้พื้นที่วางเท้าของคนนั่งแถวสองอ่ะให้มันเลื่อนเข้ามาหน่อยให้มันกำลังเหมาะ คนนั่งแถวสามก็จะได้นั่งได้สะดวกขึ้นหน่อย นะครับก็ถือว่าเป็น รถอเนกประสงค์ที่ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับสำหรับคนที่อยากได้ความสมบุกสมบันเพิ่มขึ้นนะแต่ถ้าใครที่บอกว่า happy กับ ความเป็นสไตล์แบบ on-road โฉบเฉี่ยวในสไตล์สปอร์ตหน่อยผมว่าตัว Xpander จี แอล เอส หรือตัว จี ที อาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าเอาแบบว่า สมบุกสมบันแบบนี้ด้วยแล้วก็ต้อง Xpander Cross คันนี้แหละครับ สำหรับ Xpander Cross คันนี้นะครับต้องบอกว่าราคา เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทผมจับว่าเอาเทียบกับ Xpander ตัว จี ที แล้วกันราคาต่างอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับเพราะตัวนั้นเนี่ย แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยรวมแล้วเนี่ยมันต้องชั่งใจดูก่อนนะครับว่าตัวเราชอบอะไรแต่อย่างที่ผมบอกคือถ้าเป็น Xpander Cross เนี่ยผมชอบความสมบุกสมบันผมชอบความมีสไตล์ของเขานะครับแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งรายละเอียดต่างๆเรียกว่าโดยรวมถือว่าโอเคสำหรับผมนะครับอรรถประโยชน์ใช้สอยในการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานต่างๆผมถือว่าตรงนี้มันครอบคลุมไว้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่า ย้อนกลับมาอย่างที่ตั้งคำถามไว้เราเอาแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองว่าชอบสไตล์ไหนจะเป็น Xpander ก็ดีหรือจะเป็น Xpander Cross ก็ดีผมว่าคุ้มค่าน่าใช้ทั้งคู่ครับ